ตรงนี้สวยมากครับโอ้โห สวยว่ะ ฉากตัวนี้ได้อยู่นะเนี่ย เขาทำมาดีครับตัวนี้แต่ว่าพอมองไกลๆเราก็จะเห็นว่า texture มันถูกลดทอนด้วย เพื่อประสิทธิภาพของเครื่องเลยไหมครับเนี่ยแต่ว่าพอมุมนี้มันดูดีครับเนี่ยมีสามารถซูมเข้าหาตัวละครนะแล้วมันก็จะมองเรานี่ครับ นะเอาใหม่นะ นี่ไหม อืม ก็สวัสดีจอมยุทธทุกๆท่านนะครับผมผม babaplay ตอนนี้ผมอยู่ในเกม World of Sword ทรี เออเป็นเกมภาคที่สามแล้วของ อ่าซีรีส์ World of Sword นะเป็นแนวกำลังภายในที่มีภาคที่สองเปิดที่ไทยนะมีเซิร์ฟเวอร์ไทยตอนนี้แล้วก็เปิดให้บริการอยู่เป็นเกม เอ่อผมเรียกว่าเป็นธีมกำลังภายในที่จะแฟนตาซีนิดนึงเพราะว่าชุดการแต่งกายมันจะไม่ดั้งเดิมไม่แบบไม่เหมือนนิยายดั้งเดิม original แต่มันจะแฟนตาซีวันนี้เขาเปิด test ผมจะลองมาเอาบรรยากาศให้เพื่อนดูเห็นเพื่อนๆในกลุ่มเขาบอกว่ามันแบน ไอ พี คนต่างชาติเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมแล้วก็ผมจะเล่นได้ไหมนะไปเราไปลองดูบรรยากาศกันเซิร์ฟหนึ่งแดงเถือกเลยก็คือเปิด test เอ่อแล้วก็ผมรู้ข่าวมานะว่าเกมเนี้ย เขาเรียกว่าความต่างของแต่ละภาคไม่เท่าไหร่ก็คือแค่กราฟิกดีขึ้นกับ สวยขึ้นเท่านั้นแต่ระบบยังคล้ายๆกับแบบเดิมแต่ผมไปดูของคนจีนก็รู้สึกว่าระบบมันเหมือนลื่นลื่นไหลขึ้นนะแล้วก็กราฟิกก็แบบ คือสวยมากผมเห็นของคนจีนสวยตอนแรกผมให้เกมมันเป็นเกรด B ด้วยซ้ำเป็นหนังเกรด B อะไรประมาณนี้แต่พอเอาเห็นเข้าจริงที่คนจีนเล่นแล้วปรับสุดรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นเกรด A แต่ไม่ใช่ Triple A นะครับก็คือเกรด A ของค่ายเขาเออประมาณว่าเหมือนเกม top top ของค่ายเขาเลยก็ว่าได้นะไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับมาลองกดดูว่าเราจะเจออะไร ว่าโดนแบนไหมนะ อ่าผมไม่โดนแบนนะครับมานี่เข้ามาในเกมนี้ ก็จะมีอาชีพอ่านินจาสวรรค์ในนี้ดูกราฟิกนะอันนี้ผมเล่นผ่าน Emu นะครับ แอล ดี Player นะครับสวยมากผมถือว่าสวยเลยนะอ่าแล้วดูตัวผู้ชาย หน้านี้แบบ ก็คือเหมือนคนจริงมากอ่ะแล้วก็มีอาชีพบูตึงนะอันนี้น่าจะบูตึงครับดูว่าคือเขาอัปเกรดกราฟิกเกมเขาได้แบบอ่าเขาเรียกว่ามาตรฐานของเกมยุคปัจจุบันแต่ก็ยังไม่สุดนะถือว่าอยู่ระดับ A แบบจะไป A อ่ะใกล้ๆจะ A แต่ก็ยังไม่ A แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นี่คือบูตึงเล่นได้สองอาชีพนี่มีน้องนั่งคอยรักหน้าเหมือนคนจริงเหมือนกันแล้วก็นี่ล่มครับก็คืออาชีพแนวแบบ ฮิวแน่นอนครับนี่ น่ารักมากคือสวยนะแล้วก็เล่นได้ทั้งผู้ชายผู้ชายเป็นล่มอ่ะอ่าก็คือไม่แบ่งเพศครับเกมนี้คือสามารถเล่นผู้ชายที่เป็นล่มได้อ่ะแล้วก็นี่ธนูแต่ไม่มีถังนะมีธนูก่อน ธนูก็ออกแนวแบบอ่าเกมแบบเกาหลีหน่อยเลยมันแบบมือธนูครับถือว่าเป็นการแบบ เปลี่ยนเพราะแต่ก่อนจะเป็นสกุลถังแต่นี่คือเป็นธนูมาก่อนเออแล้วก็มีทั้งชายแล้วก็หญิงครับ สวยมากหน้าสวยมากแล้วก็ทวนครับทวนของเรานี่ จริงๆผมคิดว่าน่าจะเรียกหอกมากกว่า ไม่ชัวร์ว่ามันทวนหรือหอกแต่เอาว่าเป็นอาวุธที่คล้ายๆกัน ก็คือมีด้ามจับยาวแล้วก็มีปลายแหลมครับ เรียกว่าหอกหรือทวน แต่ว่าทวนมันจะดูอีกแบบนะ อันนี้ก็ใกล้เคียงหอก เกมนี้ทุกอาชีพเล่นได้ทั้งหญิงและชายอ่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นบูตึงดีกว่า เพราะผมชอบความเป็นแบบ ไทเก๊กแล้วก็กำลังภายในบูตึงครับกระบี่เออกระบี่บูตึงประมาณนี้ไปเดี๋ยวผมลองเล่นบูตึงครับ นี่นี่คือแต่งหน้าครับคือผมจะไม่แต่งอะไรนะ แต่จะให้เพื่อนๆดูคร่าวๆครับ เขาก็ทำใบหน้าได้ดีระดับหนึ่งนะในในที่เขาพยายามจะทำนะ เพราะว่าการทำโมเดลอะไรนี่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่ใครจะแบบจะทำก็ทำนะ มันต้องมีทุนมีอะไรหลายอย่าง นี่เขาก็พยายามจะทำให้มันดีนะของค่ายนี้นะ ไม่ใช่ Tencent ด้วยเป็นค่ายที่แบบเหมือนเป็นอีกค่ายหนึ่งของเขาอ่ะเออเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเอาทรงผมนี้ก็ได้นะ ผมว่ามันเท่ดีเดี๋ยวว่านี่อันนี้ก็เท่ อันนี้เหมือนหัวซานมากกว่า คือผู้ชายจีนในกำลังภายในจะออกแนวแบบผมยาวๆแบบนี้อารมณ์เหมือนแบบเขาต้องไว้ผมยาวเดี๋ยวผมเอาแบบนี้ดีกว่าเออผมเซอร์เป็นบูตึงเซอร์เซอร์เอ้ยบูตึงนี่ครับบูตึงผมยาวเซอร์เซอร์ไปเออก็ไม่ต้องแต่งมากจริงๆมันจะมีแต่งนู่นแต่งนี่ก็ไม่ต้องครับผมไปเลยเขาบอกว่ากรุณาใส่หูฟังนะแล้วเราจะได้อรรถรสแบบสุดล้ำสุดยุทธภพสุดแบบ เหมือนกับภาพยนตร์ ซี จี หรือกับภาพยนตร์ สี่ เค อะไรประมาณนี้คือแบบอ่ะเดี๋ยวกูไม่กดแล้วกูพร่ำเพรื่ออะไรนี่อันนี้จะเป็น cutscene ในเกมตอนแรกเลย ทุกคนจะได้ดู cutscene นี้ เป็นเหมือนเนื้อเรื่องอ่าต่อหรือก่อนผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะผมไม่ได้ติดตามเนี่ยเป็นการต่อสู้กันระหว่างของสองคนสวยครับ แล้วก็มีการแย่งชิงหยก นี่นี่ครับบือเอาอารมณ์ง่ายๆนะ ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นลูกของจอมมารประมาณนี้ แต่ว่าทำไมเขาถึงเป็นจอมมารอะไรวันนี้ต้องค่อยไปสืบเนื้อเรื่องครับ นี่เขาโยนแบบให้ลูกตัวเองแบบหนีไปครับ เพราะว่ามีชาวยุทธจะมาตบเออประมาณนี้ มาโหลดกันครับไปเรามาดูบรรยากาศในเกมกันว่ามันจะเป็นยังไง ผมรู้สึกนะแม่งเหมือนกับภาคสองและภาคหนึ่งเลยครับ ก็คือแบบแค่อัปเกรดกราฟิกประมาณนี้
这是何处？
นี่ในดินแดนของสวรรค์ครับ
你执意拦我去路，
render ไม่ทันเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันจะออกแฟนตาซีหน่อยๆ
我只得将你困在幻境之中。
มันจะไม่แบบกำลังภายในจ๋า มันเป็นแบบแฟนตาซีอ่ะ มันก็เลยกึ่งๆเออ
父亲被五大门派围攻，
คือเกมจีนมันจะมีธีมที่หลากหลายนะครับ
生死未明。
อย่างเช่นกำลังภายในดั้งเดิมกำลังภายในแฟนตาซีแฟนตาซีกำลังภายในอะไรประมาณนี้ประมาณว่าแฟนตาซีเยอะมากๆประมาณนี้
无论如何，我都会陪你一起面对。父亲，等我。
อันนี้เป็นเนื้อเรื่องแบบ
请少侠根据喜好选择镜头模式。
นี้เขาบอกว่าเลือกแบบไหนผมเลือกสามดี แล้วกันครับมา ก็กราฟิกเท่าที่ผมดูนะยังยังไม่ปรับนะตอนนี้อ่า
请少侠上下滑动屏幕，滑动左侧摇杆可以进行前后移动。
ขอสอนก่อนอ่าผมก็เคลื่อนไปครับ ไปครับ
为求长生，
ก็เดี๋ยวปรับน่าจะดีขึ้นกว่านี้ผมคิดว่าครับ
他已犯下太多杀孽，
อันนี้กดน่าจะ
但他的罪行无需你来承担。
ข้าม cutscene ได้ครับ แต่ว่าผมจะลองเล่นแบบ tutorial ของมันก่อนเออประมาณนี้กดข้ามไปนะนี่
点击右侧普攻按钮进行攻击，点击右侧技能按钮释放技能。
ก็คือยิง ก็คือมี lag มากนะอ่าแล้วก็มี skill ความรู้สึกผมตอนกดนี้นะ ผมรู้สึกว่าเหมือนเล่นภาคสอง เออ แค่กราฟิกสวยขึ้นแค่นั้นเลยครับ นี่ สกิลบูตตึง แต่ว่าคีนี้แบบ
与所见蛇音，
สะใจมาก คือสกิลบูตตึงของภาคสองเลยง่ายๆ
真的值得您拼上一切吗？
แค่อัปเกรดกราฟิกเท่านั้นไม่มีอะไรเลย
长生不死，
คือเขาไม่คิดจะแบบก้าวข้ามแบบ
天神都不过幻梦一场，
ไป ไปทำที่มันดีกว่านี้ครับ
你为何就看不清呢？
บอกไม่ถูก แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่สุดเลยแต่ก็เล่นได้ครับเนี่ย
小芷，跟我回去。
เข้ามา
回不去了，
อันนี้คือผู้หญิงคนที่ตกไปครับ
这
จำอะไรไม่ได้
是我的。
ไปงั้นอันนี้หลบ
前方敌人来袭，
เขาบอกให้เราแดชหลบได้
点击右侧轻功按钮进行躲闪。
บลิง ก็คือ blink นั่นแหละ เออ บูตึงจะเป็นสกิลไกลครับ นี่ยิงไปปุ๊บๆ แล้วก็มีสกิล
点击轻功按钮解除控制。
อ่าแล้วก็ blink แล้ว blink ไปทางนี้ blink blink สองจังหวะ เออ อ๋อ blink ไปข้างหลังเขาเท่านั้น อืมตีที
父亲一生孤苦，
สกิลเร็วอยู่ครับเกมนี้แต่ว่าการที่มันเร็วแบบเนี้ย
我多想他最后身边无人。
มันจะทำให้จังหวะไม่มี คือเร็ว เร็วสักแต่เร็ว แต่เร็วไม่ ไม่มีจังหวะประมาณนี้ เออ
全是笑话一场。
อันนี้น่าจะเป็นร่างเงาของเขาครับ
我只想护他周全，
อืม เขาจะกลายร่างละ
纵使粉身碎骨，
สี่
绝不后悔。
ชิบุกุอ๋อ เป็นตัวพ่อ อืม ก็คือแบบปลอมตัวเป็นผู้หญิงแล้วก็แบบ โอ้โห กิ้งครับ นี่
这便是恶，
คือแฟนตาซี
便是错吗？
สัสๆแล้วตอนนี้ นี่ เอาแล้ว ดวลกับพ่อเขาแล้ว มาดิ โอ้โห มาดิ ก็คือพ่อครับเนี่ย ชื่อเหมือนกับตัวผู้หญิงคนนั้นเลยนี่ท่าอะไรไม่รู้ อืม อันติเหรอ บลิงไปดิ เออ บลิง โอ้โห บลิง บลิงเร็วนะ แต่ว่ารู้สึกว่าบลิงแปลกๆ เออ แล้วก็ cooldown นานเกินไปครับ เออ ผมรู้สึก
谦卑，你便跪
วาร์ปเหรอ วาร์ป cooldown นานเกินไปมันไม่ดีครับ มันทำให้เกมช้า นี่
同伴之情，
อ่ายัดไป อืม โอ้โห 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 ติไป
不过是场骗局罢了。
อ่า หลบ โดน stun ผมจะตาย ผมกับเขาใครจะตายก่อนครับ บูตึงนี่มันก็สักแต่เร็วนะ สกิล
看着你信仰的道义崩塌。
อืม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 ผมว่าอาจจะได้เข้าไทยนะ เพราะว่าไทยชอบซื้อเกมอะไรที่มันแบบนี้มาเปิดอะ แต่ผม ผมจะบอกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้า คือถ้าจะซื้อเกมแบบนี้มาเปิด เอาเงินมารวมกันทำเกมเองดีกว่าครับ เออ เพราะว่าซื้อเกมไปซื้อเกมดีๆมาดีกว่า แนวนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่เท่าที่ผมดู รู้สึกว่ามันจะแบบพอเล่นได้เอา พอให้เราแบบมีเกมกำลังภายในระดับเกรด B ขึ้นไปเกือบเกือบ A เล่นได้ เพราะว่าหลังๆมีแต่เกมเกรด B แบบเกมกากๆเลย เกมที่มีปีกกากๆ กากเดนเลยนะ ผมใช้คำว่ากากเดนเลย มันเลยทำให้แบบภาพลักษณ์ของเกมจีนกำลังภายในที่อยู่ในไทยเหมือนมาหาแดกตังอย่างเดียวมาแบบหลอกแดกตังเด็กอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยสนับสนุนฮะ อันนี้คือเหมือนจะดีแต่ก็พูดยาก เออ เนี่ย render ไม่ทันเดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกด้วยนะนี่
少侠，少侠，
นี่เช่าช้าเช่าช้าแปลว่าจอมยุทธนะ
快坐下。我适才看到一黑衣贼人鬼鬼祟祟，
ท่าน เท่มากคนนี้ อ่
随意出手一击，他便扔下这个跑了。
เขาน่าจะถามทางไปม็อบครับวันนี้เขาจะไปไล่
还不知少侠领会。
ไอ้ตู่ครับเออ เขาก็บอกว่าเอาของไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปไล่ตู่กันนะสุ่มแบบชื่อสามคำพออ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะปรับกราฟิกนะผมรู้สึกว่ากราฟิกมัน มันกากยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับกราฟิกอันนี้อ่ะมาถึงตรงนี้ปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นว่าผมเดาเลยอันนี้คือ เอฟ พี เอส นะผมปรับ เอฟ พี เอส แล้วผมจะไปเลือกกราฟิกครับผมจะดูว่าตรงไหนคือกราฟิก ก็กราฟิกเท่าที่ผมดูก็คือตรงนี้คือกราฟิกสูงสุดแล้วนะเออแต่ว่าภาพมันคือพอขยายใหญ่ใน อี โม มันก็เลยจะทำให้เห็นว่ามันยังไม่คมแต่พออยู่ในมือถือมันจะดูสวยมากนะมันจะดูแบบเหมือนแอนิเมชัน สาม ดี เลยแล้วก็ตรงนี้ เอฟ พี เอส อยู่แล้วและผมสังเกตเห็นว่าในเกมมันมีโหลดอะไรอยู่ก็อาจจะโหลดเสร็จก็อาจจะทำให้แบบดีขึ้นอะไรแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ยังโหลดไม่เสร็จก็เลยเล่นไปก่อนครับนี้ผมปรับเป็นหกสิบคือลื่นมากครับผมว่ามันดูสวยงามนะมันดูแบบนี้คือเหมือนกับ มันไม่เหมือนกราฟิกแบบเก่าอ่ะดูดิมันเหมือนคนจริงๆเลยเนี่ยจอมยุทธคนนี้เท่มาก
少侠，你现在感觉如何？多谢大侠，
ตัวชื่อเต่าชา
晚辈清醒多了。
อ่ะผมข้ามไปนะครับ
少侠，
เช่าชา
在下先走一步，
อ่ะ
他日有缘，
นี่เก็บของอ่าแล้วก็ใส่ไปก
江湖再会。是什么时候被下药？
็ ระบบก็ไม่สามารถหนีกับเกม เอ็ม โอ อื่นไปได้ก็เหมือนเดิมครับแค่เนื้อเรื่องเปลี่ยนแค่นั้นคืออัปเกรดกราฟิกอย่างเดียวครับตอนนี้
师妹，前面就是龙泉村了，咱们骑马过去吧。
แล้วผมรู้สึกว่า interface หลายๆอย่างของเกมเขาแบบ
你说宝箱里到底装了什么呀？
ทำได้ไม่ค่อยดีในความคิดผมนะผมผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้มันอาจจะดูรกๆแปลกๆแต่นี่คือการ
要不我们把它打开看看？这都快到了，
test รอบแรกน่าจะดีกว่านี้ครับเออถ้า test รอบต่อไปอันนี้ก็ลองเล่นกันไปก่อนครับเออประมาณนี้อันนี้ผมจะอธิบายไปด้วยจากประสบการณ์ที่เล่นเกมแนวนี้มาบ่อยๆนะครับว่ามันควรจะเป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ากราฟิกเขาเป็นเอกลักษณ์ระดับหนึ่งนะเหมือนแบบ
该不会再有什么变故了吧？好多人冲这边来了。什么阿猫阿狗都敢挡道，
เป็นเอกลักษณ์แบบถือว่า
打打！
next gen เออเป็นกราฟิกที่สวยงามมากเขาเหมือนเอาระบบเทคโนโลยีใหม่มาใส่ครับเออเนี่ยก็ได้อยู่
进入黄历这出门吧。
ถามว่าถ้าเกมนี้เข้าไทยถือว่ารับได้นะรับได้น่าเล่นน่าเล่นครับเออสกิลอะไรก็
早知道收个账得了。
เร็วดูจากการเคลื่อนไหวอะไรก็ผมว่าดีใช้คำว่าดีระดับหนึ่งนี่ สกิลก็สวยครับเออนี่ เพื่อนๆสามารถมาโหลดลองเล่นได้นะตอนนี้เขาเปิด test อยู่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะปิดเมื่อไหร่แต่ก็ไม่นานหรอกเพราะว่าเขาแค่ test เดี๋ยวพอตอนมันเปิดจริงถ้าใครสนใจก็อาจจะมาเล่นด้วยกันได้เพราะมีกลุ่มคนไทยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ทิ้งกลุ่มไว้ให้มาเล่นด้วยกันได้ครับเออ ตอนนี้ก็น่าจะลองลองครับเออลองไปก่อน
区区山，
ดูจากเขาเรียกว่า
真的是一波三折，我们怎么这么倒霉啊？
การวิ่งอะไรนี้ก็มีแหลกเหมือนกันนะเออมีแบบกระตุกกระตุกครับแต่ว่าภาพสวยมากภาพดูแบบ
全当舒筋活骨了。
ภาพมันเป็นภาพเทคโนโลยีสมัยใหม่เท่าที่ผมรู้สึกดูแบบ
人家还有事儿，你先去拿给那位大人吧。
ความเป็นลมความเป็นไรต้นหญ้าแล้วก็มีพื้นผิว texture มันทำออกมาดีใช้คำว่าถือว่าเป็นเกมที่เหมาะสม เป็นเป็นมาตรฐานแล้วกันของยุคนี้เออประมาณนี้
我们自宗门下山。
ภาพสวย นี่แต่ระบบอะไรก็เฉยๆครับจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้อารมณ์ประมาณนี้นะสำหรับผมแต่บางคนถ้าเป็น เอฟ ซี เกมนี้ก็น่าจะชอบ น่าจะแบบดีขึ้นครับเพราะว่าแบบเราได้แบบไปเล่นเกมใหม่ๆขึ้นอย่าไปจมปากกับเกมเก่าๆครับบางทีเพราะว่าชวนกันไปเล่นเกมใหม่น่าจะเจออะไรใหม่ๆแต่บางทีเกมใหม่ๆก็ทำมากากๆก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะเออ
刚才小师妹是往铁匠铺方向去。
มันก็มีนะบางค่ายแต่ผมคิดว่าเกมนี้ถือว่าดีระดับหนึ่ง ฮะ มีน้อง น้องแบบแอบ ฮิฮิ ภาพสวย ผมถือว่าภาพแบบ
见过师兄。
งดงาม ใช้ได้เลยนี่ ก็ประมาณนี้แต่ผมจะเล่นไปอีกสักแป๊บหนึ่งนะ
你一个人跑到这边来做什么？
ให้ดูคร่าวๆ ว่ามันมีอะไรมั่ง มันเจออะไรมั่งครับนี่ เจอมอนเหรอ แบบมา วิ่งไป ก็ เอฟ พี เอส มันขึ้นขึ้นลงลงครับ เพราะว่าเกมน่าจะมีบั๊กมีอะไรด้วยแหละ เออ นี่เราเป็นสัตว์ประหลาดครับ เนี่ย มันก็จะมีแบบความเป็นแฟนตาซีอะไรของมันก็ไม่รู้ครับ เป็นแบบหุ่นยนต์อะไรมาเนี่ย อย่างที่บอกเป็นจีนกำลังภายในร่วมสมัยแล้วกัน ไม่ได้ดั้งเดิมครับ เพราะว่าหุ่นยนต์อะไรพวกนี้มันแบบหลอนๆหน่อย แต่ว่ากราฟิกเนี่ย texture อะไรมันดูดีนะ เออ นี่เขาให้เราบังคับเป็นหุ่นยนต์ครับ อย่างกับ Transformer อื้อหือ
其实你还能胡闹的地方。
เออ มันแล้วแต่คนเลยนะเนี่ย คือผมไม่ไม่ค่อยได้เล่นแนวนี้เท่าไหร่ครับ คือผมไม่ได้ชอบแบบ หุ่นยนต์อะไรประมาณนี้อ่ะ ผมเล่น แต่ว่า ก็พอเล่นได้ เพราะว่ามันมีความเป็นกลิ่นอายกำลังภายในอยู่ เออ ก็พอเล่นได้
还不快下来！
แต่ว่าไม่ได้ชอบแนวนี้แบบกลางๆ แต่ว่าโอ้โห น้ำสวยมากนะ เพื่อนๆลองดู น้ำตรงนี้แบบสวยงามมาก รู้สึกว่าแบบมันสมจริงอ่ะตรงนี้ เดี๋ยวไปดูใหม่ อ่ะ สมมติผมกดอะไรไม่ได้ อ่ะดูนะ ตรงนี้สวยมากครับ อื้อหือ โอ้โห สวยว่ะ ฉากตรงนี้ได้อยู่นะ เนี่ย เขาทำมาดีครับตัวนี้ แต่ว่าพอมองไกลๆเราก็จะเห็นว่า texture มันถูกลดทอนด้วย เพื่อประสิทธิภาพของเครื่องเลยไหมครับเนี่ย แต่ว่าพอมุมนี้มันดูดีครับ เนี่ย มีสามารถซูมเข้าหาตัวละครนะ แล้วมันก็จะมองเรานี่ครับ นะ เอาใหม่นะ นี่ไหม อืม ก็พอรับได้ครับ ผมถือว่าเป็นเกมอยู่ระดับ B ไป A แบบ กำลังขึ้นไปทางที่ดีเออแต่ไม่ถึงกับเกิดมา A เลย เป็นแบบตัวท็อปเลยก็ไม่ใช่ เพราะอย่างที่บอกค่ายนี้ไม่ใช่ค่ายใหญ่ครับ มันเป็นค่ายแบบกลางๆในประเทศจีน นี่ แต่ว่าถือว่าทำดีครับตอนนี้ ถือว่าดีนะ เปิด test แบบน่าจะเป็นครั้งที่สองหรือครั้งแรกไม่แน่ใจครับ เออ นี่โหลดอะไรเนี่ย มันว้าผมเข้าไปที่ไหนสักที่ครับ เหมือนจะเป็นแบบ ลงเตี๊ยมอะไรสักอย่าง ในฉากที่มันเป็นฉากแบบนี้น่าจะแบบลื่นอยู่แล้วครับนี่
交出霹雳炮图纸，
แต่การต่อสู้ก็จะแบบเนี่ยครับ
饶你不死！
เร็วแบบ
不要恋战，
เร็วไปครับเร็วแบบไม่มีคุณภาพ
先抢图纸。
เขาเรียกว่าเร็ว สักแต่เร็วแต่ว่าไม่มีคุณภาพในการต่อสู้ประมาณนี้เออ เนี่ยตีไป แต่แต่ถือว่าได้ครับ สวยอยู่ แล้วก็เพลงประกอบฉากเหมือนเอามาจากเกมเอ่อ Sword Origin ภาคแรกเลยครับเออ นี่
影射弟子何在？速来助我！
นี่อะ World of Sword ครับ ไม่ใช่ Sword Origin อะไรของกูเนี่ย เออ หลอน เล่นหลายเกมแล้วหลอนนะเออเนี่ย มีหมาเห่าด้วยนะแถวที่ผมอยู่ประมาณว่าแบบ หมามันหลอนนี่นางเอกยังไงตบผู้หญิงนี่มีฐาน นางเอกเหมือนจะเป็นลูกของเอ่อเขาเรียกว่าจอมมารนะครับตีน้อง
都住手！
มึงหยุด
交出图纸，
ไม่งั้นน้องตายนี่
否则我就不客气了。
เอาแล้ว
他们居然
แค่ชุด flare มันก็ดูแฟนตาซีแฟนตาซีแล้ว
突袭了小爱。
交出图纸，我饶他。
ครับเกมนี้ อืม
不要冲动，
ใจเย็น
人命要紧。
ศิษย์น้อง ให้ข้าเจรจาก่อน
图纸在此，放了小艾姑娘。
เอาตั๋วเงินให้มันไปนี่ แค่นี้แหละ หนีออกไปด้วยเป็นตัวประกัน ประมาณนี้โอเค ฉากสวยหลายๆอย่างดีแต่ก็อยู่ระดับกลางๆให้ World of Sword ทรี นะอยู่ระดับกลางๆใครที่เป็น เอฟ ซี ก็ก็จะได้รู้ไว้ครับว่าตัวเกมจะออกมาประมาณนี้แต่ว่าคิดว่า test ครั้งต่อไปหรือว่าตอนเปิดน่าจะดีขึ้นกว่านี้ interface อาจจะมีการปรับใหม่เพราะว่า interface บางทีมัน
使君，图纸失窃，你该当何罪？
รู้สึกว่าเก่าๆไปนะ เออ
石将军，
นี่
发生龙皓之死，
กดมีการแบบ
少侠来不及了。
ความชื่นชอบของ เอ็น พี ซี นู่นนี่นั่นเนี่ยเออ กด นี้กระบี่กระบี่เลือดอ๋อหยกก็คือไอ้นั้น เขาเรียกขุยนี่ประมาณนี้ อ๋อเขาพาผมไปไหนเนี่ยนี่มีการบิน
影射手段歹毒，
มีสกิลบิน
该如何寻得师妹下落？
วิชาตัวเบาต้องมีทุกเกมครับเกมจีนถ้าไม่มีวิชาตัวเบาอย่าเรียกว่าเกมจีนเรียกว่าเกม
被人下药，险些丢了图纸，
จีนแดงอะไรประมาณเรียกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกมจีนคนนี้เท่มาก
如今又丢了师妹，这莽撞性子，
จอมยุทธคนนี้
倒与我当年颇为相似。
จอมยุทธหมวกฟางเอ้ย หมวกไม้ไผ่เออ
杨大侠可否指点一二？去临安城吧，你会有所收获。
นี่เธอมา
那里有九州风月，
อืม
亦有刀剑恩仇。
ชวนมองไปที่เมืองครับ
去吧，
เมืองเหมือนจะเป็นเมืองเดิมเลยนะเมืองที่เราเล่นภาคสองเลยแม่งเมืองเดียวกันเลยฮะเดี๋ยวผมลองเข้าไปในเมืองนี้ไปให้เพื่อนๆดูว่ามันใช่เมืองเดียวกันเปล่า
去写下你的江湖华章。去临安时，一切小心，
รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันเลยครับเออ
江湖再会。
เมืองเดิมเลย
杨大侠，
เหมือนเขาเหมือนแค่เปลี่ยน
保重。
engine อะไรประมาณนี้เออนี่คืออะไรเนี่ย มันเปิดแดงนะ เดี๋ยว กดไม่ได้ อารมณ์เหมือนแค่เปลี่ยน engine นะครับ มา มีการตีมอนเกมเนี้ยจะมีมอนให้ตีตาม map นะเออเป็นเกมจีนที่มีมอนให้ตีตาม map บางเกมจะไม่มีมอนให้ตีตาม map ครับจะเป็นแนวแบบลงดันซะมากกว่าแต่เกมนี้เหมือนมีมอนให้ตีแต่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่ามอนมีประโยชน์อะไรไหมก็รู้สึกว่าจะแบบตีเพื่อให้เหมือนให้มันมีอ่ะแต่ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ครับเออ สำหรับเกมจีนนะเพราะจีนเน้นลงดันมากกว่าเท่าที่เล่นมา
要尽快前往临安。
นี่ โอ้โหภาพสวยมาก อ่ะเดี๋ยวผมจะพาบินไปที่เมืองนู้นนะครับว่าเป็นเมืองเดียวกับที่เราเคยเล่นโอ้โหบิน วิชาตัวเบา เขาให้เรากดอินซีครับนี่เดี๋ยวผมกดนกอินซี ทันไหมไม่ทันโอ้โหคือมันจะเอานกมาเหมือนกับภาคแรกง่ายๆเออเนี่ยบินบินสูงแล้วก็นกอินทรีอะเนี่ยครับเออแล้วก็บิน คิดว่าเหมือนเป็นเมืองเดียวกันแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไป ประมาณนี้ น่าจะใช่แหละดูทรงแล้ว ใช่เลยเนี่ยแล้วก็มีตลาดอยู่ข้างๆอ่ะเดี๋ยวเราวิ่งไปแป๊บนึง เนี่ยประมาณนี้แหละครับ คิดว่าน่าจะคล้ายๆเมืองเดียวกันนะขึ้นไปใหม่ บินเท่มาก มียืนบนหลังคา โอ้โห เหมือนจะเมืองอัปเกรดให้ดีขึ้นกว่าเดิมโอ้โหแหลกมาก frame rate อยู่ที่สิบสองเลยครับอ่ะเราเดี๋ยวผมดู map นะก็ประมาณเนี้ย ถือว่ากว้างระดับหนึ่งนะแล้วก็มีหลาย map ดูครับโอ้โห น่าสนใจเกมนี้ถือเป็นอีกเกมหนึ่งที่ น่าสนใจสำหรับใครที่แบบเบื่อๆแบบเกมอื่นก็มาลองเล่นเกมนี้ได้น่าสนใจมากๆแต่ภาคสองผมเคยไปเล่นแล้วก็ เอ่อยังไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เล่นได้ไม่เท่าไหร่ครับเล่นแป๊บดึงก็เริ่มเบื่อเออเพราะมันมีเพราะผมเล่นเกมใหม่ๆอยู่แล้วไงเล่นเกมเกมเกมที่พร้อมกับคนจีนเลยกับเพื่อนประมาณนี้เพราะว่าภาษาจีนไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผมครับเพราะผมก็พยายามเล่นอยู่แล้ว มันก็เลยแบบพอมีเกมจีนมาเปิดไทยแต่มันเก่าไปอ่ะรูปแบบระบบมันเก่าก็เลยไม่ค่อยได้เล่นครับเออประมาณนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับคลิปนี้เอาบรรยากาศของ World of Sword ทรี ทดสอบมาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าบรรยากาศมันเป็นไงแล้วก็ผมได้เข้ามาทดลองเองจะได้บอกด้วยแบบความรู้สึกของตัวเองเลยที่ได้เล่นครับว่ามันเป็นยังไงประมาณนี้อย่างแรกเลยนะภาพสวยแน่นอนอย่างที่สองก็ได้กลิ่นอายของภาคสองแบบมาเต็มๆประมาณนี้อารมณ์เหมือนภาคสองอัปเกรดกราฟิกอ่ะเออแค่นั้นเลยประมาณนี้ครับนี่ส่วนอย่างอื่นก็คล้ายๆกันนะครับถ้าเปิดไทยก็น่าสนใจเออน่าไปเล่นอยู่เออประมาณเนี้ยนี่ หล่อๆแบบ นี่ หน้าเหมือนลุงนะอืมหล่อๆครับเฮ้ยอะไรข้างหลังน้องเฮ้ยน้อง มีน้องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเออน้องน่ารักเออแล้วตัวบิน น้องบินน่ารักมากเมื่อกี้นี่น้องตัวเด็ก นี่น้องอืม นี่ <laughs> ก็ดีครับเป็นเกมที่ดีมากโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนกับน้องน่ารักน่ารัก เดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กในเมืองไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปกับบูตึงหล่อๆครับ หน้าเหมือนลุงครับหรือเปล่า ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า <laughs>